นะสิทธิและหน้าที่ทางการศึกษา สิทธิและหน้าที่ทางการศึกษาบอกไว้แล้วว่ามันเป็นสิทธิให้ใครนะใครมีสิทธิในและก็มีหน้าที่ในการ จัดการศึกษาและก็สิทธินะ ในมาตราที่10เนี่ย มีอยู่3กลุ่มก็คือกลุ่มบุคคลทั่วไปนะ การจัดการศึกษานะต้องจัดให้บุคคลและให้บุคคลมีสิทธิและโอกาสเสมอกันนะเสมอกันทุกคนได้สิทธินั้น เท่าเทียมกันในการรับการศึกษา ไม่น้อยกว่า12ปีนะการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า12ปีโดยที่รัฐจะต้องจัดให้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพโดย ไม่เก็บค่าใช้จ่าย คำนี้นะฮะ การศึกษาขั้นพื้นฐานของบุคคล มีสิทธิ โอกาสเสมอกันในการรับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ไม่น้อยกว่า12ปีนะ อันนี้ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ12ปีไม่เก็บค่าใช้จ่ายอันนี้คือคนทั่วไปทีนี้ วรรคที่2เนี่ยนะฮะอันนี้จะเป็นเรียกว่าเป็นวรรคเนาะช่วงแรกเนี่ยวรรคที่1วรรคที่2วรรคที่3วรรคที่4นะถ้ากฎหมายโหลดมานะท่านโหลดมาดูประกอบได้นะตัวต้นฉบับนะคนที่อ่านหนังสือไป สรุปของสำนักต่างๆเนี่ยถ้าอ่านสรุปไปหมดแล้วเนี่ยแนะนำให้กลับไปอ่านตัวเต็มด้วยนะเพราะว่าบางอันเนี่ย มีการตัดทอนออกนะเพื่อความเข้าใจให้ลึกกว่าเดิมถ้าเกิดท่านบรรลุแล้วนะแต่ถ้าท่านไม่มีเวลานะ ควรจะอ่านแบบสรุปอ่านแบบที่สำนักต่างๆสรุปให้หรือของแบบสำนักเราสรุปให้ก็ได้นะฮะพออ่านเข้าใจเห็นภาพรวมแล้วไปอ่านตัวเต็มนะถ้าไปอ่านตัวเต็มโดดไปอ่านตัวเต็มเลยท่านจะเกิดอะไร นะท่านจะเกิดคำว่างง งนะอะไรไปก่อนมาหลังวรรคนั้นนี้ งงแน่นอนนะเสียกำลังใจในการอ่านตายเลยฮะตรงนี้ไปไม่เป็น นะเอาวรรคที่2กลับมาวรรคที่2ก็คือตรงนี้เนี่ย คือเป็นการจัดการศึกษาสำหรับบุคคลที่มีความบกพร่องนะ บกพร่องทางไหน นะคนพิการ ตรงนี้คนพิการ ไม่ใช่คนพิกรนะคนพิการ นะ คนพิการ9ประเภทนะไอ้พวกนี้แหละทั้งร่างกายจิตใจสติปัญญาอารมณ์สังคมการสื่อสารการเรียนรู้ พวกนี้ทั้งหมดนะ พวกนี้จะไม่ ได้รับจะต้องได้รับการ นะเขาว่าบุคคลดังกล่าวมีสิทธิ์ได้รับโอกาสในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นพิเศษนะ ต้องได้รับเป็นพิเศษเพราะเขาเป็นคนพิการนะฮะ คนพิการจะต้องได้รับสิทธิพิเศษต่างๆนะ ได้รับตั้งแต่ตอนไหนนะได้รับตั้งแต่ช่วงเนี่ย ตั้งแต่แรกเกิดหรือพบความพิการโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเรียนฟรีเรียนทุกอย่าง มีสิทธิ์ได้รับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนานามากมายนะฮะตรงนี้ตามหลักเกณฑ์นี้นะผมไม่ขอเจาะลึกที่ตรงนี้เพราะไม่ค่อยเห็นไปออกข้อสอบหรอกนะ ได้รับการจัดการศึกษาเนี่ย ตั้งแต่แรกเกิด หรือพบความพิการ ตรงนี้ นะฮะ ถ้าคนทั่วไป แตกต่างคำว่าไม่เก็บค่าใช้จ่ายนะฮะสองอย่างนี้ ไปดูวันที่วรรคสุดท้ายนะฮะ การจัดการศึกษาสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษนะบุคคลมีความสามารถพิเศษเนี่ยจะต้องได้รับการ จัดเนี่ย ด้วยรูปแบบที่เหมาะสมโดยคำนึงถึงความสามารถของบุคคลนั้น บุคคลพิเศษก็คือคนที่เก่งมีความสามารถอัจฉริยะเฉพาะทางจะต้องส่งเสริมนะไม่ใช่ ไอ้พวกนี้ไม่ใช่คนพิการคนอะไรนะอันนี้คือคนที่เก่งนะ หัวออกแสงเดินไปแล้วหัวออกแสง นะเรียนวิชาอะไรก็ดีหมดนะทำกิจกรรมก็เก่งมีความสามารถทุกด้านเก่งๆต้องส่งเสริมนะต้องจัดเป็นพิเศษ โดย ต้องจัดด้วยรูปแบบที่เหมาะสมโดยคำนึงถึงความสามารถของบุคคลนั้นนะ สรุปแล้วมาตรานี้เนี่ยมีอยู่3คนเนาะ3คนก็คือคนทั่วไป เนี่ยคนทั่วไป อันที่2คือคนพิการนะ อันที่3คือคนที่ มีความสามารถพิเศษนะคนที่มีความสามารถพิเศษ ข้อแตกต่างผมบอกไปแล้วนะ ไปดูที่ มาตรา11นะบิดามารดาหรือผู้ปกครองเนี่ยมีหน้าที่จัด นะให้บุตร หรือบุคคลดูแลนะเอาลูกเขามาอยู่กับป้านะฮะลูกลุงลูกป้าอะไรมาอยู่ด้วย นะ ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่อยู่ในความดูแลนะ ได้รับการจัดการศึกษาภาคบังคับนะการศึกษาภาคบังคับต้องส่งเสริมให้เขา จัดให้เขาได้มีการศึกษาบังคับตามกฎหมายนะที่เกี่ยวข้องตลอดจนได้รับการศึกษานอกเหนือ การศึกษาบังคับก็คือพวก การศึกษาขั้นพื้นฐานการศึกษาอะไร ระดับมหาลัยต่อไปนะฮะตามความพร้อมของครอบครัว ในประเด็นนี้เนี่ย ดูตัวอย่างข้อสอบนะฮะผม รวมมาให้นะ ข้อสอบครูกรณีพิเศษปี 60นะใครมีหน้าที่ส่งเสริมให้เด็กในความดูแลได้รับ เข้ารับการศึกษาภาคบังคับ นะตอบบิดามารดา หรือผู้ปกครองนะฮะ อันนี้เป็นข้อสอบจริงของครู รอบกรณีพิเศษนะฮะถามแบบนี้ตรงๆเลยนะฮะ บิดามารดาหรือผู้ปกครองตรงนี้ นะผู้ปกครอง ไปดูที่ข้อสอบปีต่อไปก็คือ ปี 60 ของครูกทมนะผู้ปกครองมีหน้าที่ส่งเด็กเข้าเรียน อยู่ในหมวดใดของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ 2542 หมวดใดล่ะ เราคุยกันอยู่นี้ก็คือ หมวด2อันอะไรนี่ผมเบอร์นะผม ขอไปนะหมวดที่2นะสิทธิและหน้าที่ทางการศึกษาอยู่ในมาตราที่11นะหมวดที่2เราคุยกันอยู่ตอนนี้หมวดที่2นะฮะ ถามแบบนี้ก็มีนะ จำไม่ได้ก็ยุ่งเหมือนกันเนาะตรงนี้ คราวนี้ไปดู มาตราที่12นะมาตราที่12ในหมวด นี้นะ มาตราที่12เนี่ยนอกเหนือจากรัฐเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้บุคคลครอบครัวองค์กรชุมชนองค์กรเอกชนองค์กรวิชาชีพสถาบันศาสนา สถานประกอบการและสถาบันสังคมอื่นมีสิทธิ์ในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นไปตามกฎกระทรวงนะ ตรงนี้ พวกนี้ มีสิทธิ์นะมีสิทธิ์ในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ไปดูตัวที่น่าสนใจหน่อยนึงนะฮะผมแทรกส่วนของ นะถ้าไปอ่านกฎหมายตัวเดิมๆจะไม่มีนะฮะตัวปกติเนี่ย original เนี่ยจะไม่มีนะฮะต้องไปดูในกฎกระทรวงนะกฎกระทรวงผมแทรกกฎกระทรวงที่ควรจะทราบเพิ่มเติมในส่วนนี้นะการจัดการศึกษาพื้นฐานโดยครอบครัวนะฮะ การจัดการศึกษาพื้นฐานโดยครอบครัว <coughs> เราเป็นผู้ปกครอง เราเป็นพ่อแม่เราสามารถที่จะจัดการศึกษาแบบ ครอบครัวได้ให้ลูกได้นะโดยการ ยื่น นะยื่นขออนุญาตต่อสำนักงานเขต นะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหรือสพม.สพป.นะ ในครอบครัวที่เราอยู่ในภูมิลำเนานะถ้าครอบครัวไหนประสงค์ก็ให้ยื่นไปที่นี่นะจำไว้นะว่ายื่นไปที่เขต ที่เราอยู่อาศัยอยู่ ผู้จัดการศึกษาโดยครอบครัวจะต้องมีวุฒิการศึกษาไม่ต่ำกว่า มัธยมศึกษาตอนปลายไม่ต่ำกว่า จบม.6 นะไม่ต่ำกว่านั้น ยิ่งสูงยิ่งดี นะหรือเทียบเท่า เว้นแต่ ผ่านการประเมินจากสำนักงานเขต พื้นที่การศึกษา นะที่ครอบครัวนั้นสังกัดอยู่ในภูมิลำเนานะฮะ ว่าเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในการจัดการศึกษา นะ ดอกตรงนี้ไว้ดอกจันตรงนี้ไว้นะไม่ต่ำกว่าม.ปลายนี่แหละนะหรือได้รับรองจากเขต นะว่ามี ผ่านการประเมินแล้วว่ามีความรู้มีความสามารถก็สามารถจัดการศึกษาให้ ลูกหลานของตัวเองได้นะ สำหรับการวัดประเมินผลการเรียนรู้ มันต้องมีการสอบนะจัดการศึกษาแล้วไม่ใช่สอนอะไรก็ได้นะต้องตรงกับหลักสูตรหน่อยหนึ่งนะต้องมีการวัดนะอย่างน้อยปีละ1ครั้ง ปีละครั้ง ถ้าไม่ผ่าน ให้ทำยังไง ถ้าไม่ผ่านก็ให้สพท.พื้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานี่แจ้งให้ครอบครัวเนี่ย ให้มีการเรียนซ่อม และก็มีการวัดผลใหม่ นะภายในระยะเวลาที่กำหนดนะลิ้นพันกัน ไปดูตัวอย่างข้อสอบ ครูกรณีพิเศษปี56นะคำถามตัวนี้ ครอบครัวสามารถจัดการศึกษาได้กี่ระดับ ถ้าบอกว่าการศึกษาข้อนี้นี่มันไม่บอกตรงๆนะการศึกษาขั้นพื้นฐาน พื้นฐานก็ไล่มาตั้งแต่แรกจนถึงม.ปลายเลยนะซึ่งตอบข้ององูเลยทันทีนะฮะ จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน นะ เราดูตอนสุดเลยพื้นฐานคือม.6 นะม.6 แล้วก็ไล่ไปจนถึงสุดท้ายนะฮะคำตอบมันจะไม่มีตรงๆตัวนะเราไล่มาเลย ข้อสอบครูสปท.ปี58นะปี58นี่เป็นปีที่เขาเรียกว่าสอบไปดาวอังคารนะฮะข้อสอบ ส่วนใหญ่ยากนะภาคก นะความรอบรู้กฎหมายออกถึง5ข้อหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ปี58ถ้าจะจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานเองจะต้องแจ้งความจำนงให้ใครทราบ ให้ใครครับ จะต้องแจ้งความจำนงให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สพม.สพป.เนี่ย ที่ตนอาศัยอยู่ที่ตนอยู่ในภูมิลำเนานั่นแหละนะ แจ้งความจำนงไปนี้ นะท่านก็ จะสามารถจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ ไปดูมาตราที่13มาตราที่13เนี่ย ผู้ปกครองมีสิทธิ์ได้รับสิทธิประโยชน์ นะอย่างไรเกี่ยวกับการจัดการศึกษาเนี่ย 1. การสนับสนุนจากรัฐให้มีความรู้ความสามารถในการเลี้ยงดู ให้การศึกษาแก่บุตรหรือบุคคลได้รับความดูแลนะอันนี้คือสิ่งที่จะได้รับสนับสนุนจากรัฐนะ เงินอุดหนุนจากรัฐสำหรับการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของบุตรหรือบุคคลที่อยู่ในความดูแล ที่ครอบครัว จัดให้ทั้งนี้ตามกฎหมายกำหนด 3. การลดหย่อนหรือยกเว้นภาษีสำหรับค่าใช้จ่ายในการศึกษานะ เกี่ยวกับการศึกษาสำหรับผู้ปกครองเนี่ยมีลูกนะมีลูก มีลูก สามารถลดหย่อนภาษีได้นะในข้อพวกนี้ตัวอย่างข้อสอบ เนี่ยเอามาตัวอย่างมารัวๆข้อสอบสพท61นะอันล่าสุดเลยนะสพทปี61ที่ออกมาบิดามารดามีสิทธิประโยชน์ทางการศึกษายกเว้น นะ ก็เงินอุดหนุนจากรัฐ สำหรับการจัดการศึกษาของบุตรนะมีไหม นะ การศึกษาพื้นฐานของบุตรขอลดหย่อนภาษี ข้อสินเชื่อ เงินผ่อนทางการศึกษางอ สนับสนุน แก่บุตรสนับสนุนจากรัฐให้มีความรู้ความสามารถในการอบรมเลี้ยงดูให้การศึกษาแก่บุตร ข้อนี้ตอบข้อคอควายนะ เราดูที่ตรงนี้เลยนะฮะด้านบนนี้ สำหรับใครที่ไม่ได้อ่านมาตอบไม่ได้แน่นอน เพราะว่าเราจะไปดู อะไรไม่รู้มานะฮะ คราวนี้ไปดูที่มาตราที่14บุคคลครอบครัว องค์กรชุมชนองค์กรเอกชนองค์กรวิชาชีพสถาบันศาสนาสถานประกอบการและสถาบันสังคมอื่นซึ่งสนับสนุนหรือจัดการศึกษาพื้นฐานมีสิทธิ์ได้รับสิทธิประโยชน์ตามควรแก่ ดังต่อไปนี้ 1. การสนับสนุนจากรัฐให้มีความรู้ความสามารถในการอบรมเลี้ยงดูบุคคลที่อยู่ในความดูแลรับผิดชอบ 2. เงินอุดหนุนสำหรับรัฐบาลในการจัดการศึกษาพื้นฐานตามที่กำหนดตามกฎหมายที่กำหนด 3. การลดหย่อนหรือยกเว้นภาษีนะฮะเหมือนกันเนาะอันนี้เป็น บุคคลครอบครัวแต่ตรงนี้เป็นบิดามารดานะฮะ โอเคนะสำหรับหมวดนี้นะ จุดเน้นจุดเด่นที่พูดมานะทั้งหมด ผมโฟกัสให้ที่ เดี๋ยวเลื่อนไปดูก่อน มาตรานี้ กลับไปอ่านทบทวน ไม่มีใครฟังติวฟังอ่านรอบเดียวเข้าใจนำไปสอบได้นะ ต้องหมั่นทบทวน นะหมั่นทบทวน เยอะๆ นะโอเคนะฮะสำหรับ คลิปนี้อย่าลืม นะ ฝากไลค์ฝากแชร์ต่อไปด้วยนะฮะสำหรับคนที่ดูแล้ว ถ้าท่านแชร์ต่อให้เพื่อนเพื่อนได้เห็นก็จะได้ประโยชน์ได้ความรู้นะฮะผมก็จะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ดูฟรีนะฮะเพราะว่าผมก็ อยากช่วยเหลือทุกๆท่านให้ได้สำเร็จทุกๆคน นะฮะวันนี้สมควรแก่เวลาแล้วเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะฮะ สวัสดีนะฮะ